น้องๆรู้ไหมคะ การดูเพศแฮมสเตอร์เนี่ยเขาดูกันตรงไหน รู้กันไหมคะ สวัสดีค่ะ พี่มินเองค่ะ จากช่อง min story นะคะ วันนี้นะพี่มินมาช่วงเก็บความรู้เกี่ยวกับแฮมสเตอร์นะคะ พี่มินจะพามาแยกนะคะระหว่างแฮมสเตอร์เพศผู้กับแฮมสเตอร์เพศเมียนะคะ เป็นเกร็ดความรู้น้อยๆสำหรับน้องๆที่เพิ่งเลี้ยงแฮมสเตอร์นะคะ แล้วยังแยกเพศไม่ออกนะคะ โอเคค่ะ ก็เดี๋ยวเราจะมาดูตัวอย่างตามภาพกันเลย โอเคค่ะ นี่นะคะ อันนี้คือภาพจากอินเทอร์เน็ตที่มินหามาให้เป็นตัวอย่างน้องๆนะคะ แฮมสเตอร์เพศผู้นะคะ จะดูง่ายๆนะคะ ว่าเขาเป็นตัวผู้ตัวเมียนะคะ ก็ดูจากสังเกตจากช่วงล่างนะคะ ว่าไข่เขาจะเรียกว่าไข่หรือลูกอัณฑะของแฮมนะคะ จะขนาดใหญ่แล้วห้อยลงมาจากด้านส่วนด้านล่างตรงตูดนะคะ จะเห็นได้ชัดแล้วก็จะรู้ได้ง่ายว่าเป็นตัวผู้นะคะ สังเกตตามภาพเลย ต่อไปนะคะ ถ้าเป็นแฮมสเตอร์ตัวเมียนะคะ แฮมสเตอร์ตัวเมียก็จะดูง่ายๆนะคะ เพราะ ถ้าตามภาพเนี่ยแฮมสเตอร์ตัวเมียนะคะ เขาก็จะไม่มีไข่ห้อยลงมาเหมือนแฮมสเตอร์ตัวผู้นะคะ ส่วนเขาเนี่ยดูง่ายๆก็คือเขาจะมีนมนะคะ มีนมนะคะที่เห็นชัด แล้วก็จะไม่มีส่วนห้อยลงมาเหมือนแฮมสเตอร์ตัวผู้นะคะ แล้วก็จะแยกออกว่าแฮมสเตอร์ตัวผู้ตัวเมีย ทุกสายพันธุ์นะคะ แยกได้เหมือนกันตามนี้เลยเหมือนที่พี่มินบอกนะคะ น้องๆคนไหนเนี่ยเริ่มที่คิดจะเลี้ยงแฮมสเตอร์นะคะ แล้วยังแยกสายพันธุ์ไม่แยกเพศไม่รู้นะคะ ก็ลองเอาคลิปพี่มินไปดูนะคะ แล้วก็เผื่อจะได้รู้กันนะคะว่าการแยกเพศแฮมสเตอร์เนี่ยไม่ยากเลยว่าเพศผู้หรือเพศเมียนะคะ โอเคค่ะ ใครชอบคลิปนี้นะของพี่มินนะ ฝากกด LIKE กด SHARE ด้วยนะคะ และอย่าลืมกด Subscribe ช่องนี้นะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย